มาหาเลาะป่าจ้ามื้อนี้ <laughs> หาเลาะป่ามาเบิ่งป่าหมากบลูเบอร์รี่ บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นยัง <laughs> เห่อ <laughs> เห่อหลาย <laughs> เป็นป่าเป็นนี่ไปเลย บ่รู้ว่ามันสิมีหมากบ่จ้ะ พี่น้อง แม่นไปเบิดตัวน่ะจ้ะ ขนาดมันยังบ่เป็นอีหยังเลย เป็นอ้อเงาะแอ้แงะขึ้นก็ออนซอนแล้ว จักมันสิจับบ่จับให้ <laughs> เป็นบ้าคัก พี่น้อง นี่เด้ป่า เบิ่งดอกมัน นี่ อันนี้อยู่ข้างๆ ไอ้น้ำจ้ะ หม่องเขาเจ้ามาตกปลากัน เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ เอาดอกมันเด้เนี่ย เป็นดอกขึ้นแล้ว เอาเงาะเอาแงะขึ้น โอ้ ดกอยู่ ถ้ามันจับว่าจ้ะ เบิ่ง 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 เบิ่งพุ่ม เบิ่งพุ่มนี่ ปาด ทุนน่ะ โอ้ จับเด้อ ให้มันจับเด้อ ไหน <laughs> เริ่มหนาวแล้วค่ะพี่น้อง แนวมันติดไอ้กับน้ำเนาะ เริ่มหนาวแล้ว เย็นๆ แล้วจ้ะ ตอนนี้ 1 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ นั่งอยู่นี่ 1 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ว่าพระอาทิตย์ยังบ่ตกดินเลย <laughs> ออนซอนหลาย หมากบลูเบอร์รี่จ้ะ ออนซอนหลายยังว่า ดกคักพี่น้อง <laughs> เตรียมตัวเก็บหมากบลูเบอร์รี่ได้เลยจ้ะ เข้าป่าหาเงินใช้หนี้ พระอาทิตย์งามๆ พี่น้อง เป็นบ้า Ursäkta? Vad sa du? <laughs> Blåbär, blåbär. เตรียมพร้อมพี่น้อง เตรียมพร้อมเก็บหมากบลูเบอร์รี่ <laughs> ยังทันได้เป็นหมากอยู่ เป็นบ้าไปก่อนแล้ว <laughs> คักหลายยังวะ โอ้ย โอ้ โอ้ย มืด ป่าแม่นป่ามันไปเบิดเลยจ้ะพี่น้องนี่ ขึ้นไปเทิงนี่ เขาเจ้าเอาอิหยังมาถังอิหยังบุนี่จ้ะ แม่นไปเบิดนี่ มานั่งพักเมื่อย เบิ่ง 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 อันนี้แค่ <laughs> อ้อเยาะไอ้แยะ ต้นน้อยๆ หนึ่งก็มีหมาก มีดอก ถ้าเบิ่งมัน ถ้าเบิ่งยามนั้นมันสิจับบ่ นั่งพักเมื่อยค่ะพี่น้อง <laughs> กินน้ำ แล้วไปย่างเลาะป่าอีกจักหน่อย นั่งอยู่ในป่า นั่งอยู่ในป่าอิหยังก็ หมากแบ เขาเอิ้นหมากแบเนาะจ้ะ หมากแบ หมากบลูเบอร์รี่ ยุงก็หลายหลาย ยุงหลายคักแหมพี่น้อง ยุงกระดักกระดอ ทั้งยุงทั้งแมงอิหยังบุอาหยะอยู่ คันแม่นบ้านเฮานี่คือจั่งสิแม่นหู <laughs> โปแล้วล่ะเบิ่งทรง <laughs> จับกอกเอาเลย <laughs> ทางหลังนี่เป็นน้ำจ้ะ เป็นแม่น้ำ เขาเจ้าไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นนะ หม่องตกปลา ตกปลา คนสวีเดนเขาสิมักตกปลาจ้ะ ตกปลา <laughs> แฟนนั่งตกปลาอยู่ข้างหลังจ้ะ <laughs> คืออิหยังติดแข้วนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ฮ้ายคักเนาะ โอ้ เกิดมาเป็นคน <laughs> เดี๋ยวฮอดยามไอ้นั่น น่าสิประมาณ 2 หรือ 3 เดือนนี่มั้ง หนูก็บ่แน่ใจคือกันว่าหมากไม้มันที่ว่าเขาเก็บแท้ๆ มันเดือนใด เจ้าของเคยเก็บไปแล้วล่ะวะ ไอ้หว่างปีกาย ปีกายนี่เก็บไปแล้วจ้ะ เก็บไปแล้วแต่ก็บ่จำจักเทื่อว่าเก็บเดือนใดจ้ะ ว่าก็มีหมากฮาลอน เพราะว่าปีกายนี่หนูไปเฮ็ดงานอยู่ซัมเมอร์จ้ะ หม่องซัมเมอร์ หม่องแคมปิ้ง หนูไปเฮ็ดงานอยู่แคมปิ้งประมาณ โอ้ นั่นมันสิเข้าปาก <laughs> โอ้ย โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวจ้ะ ยุงหลายจ้ะ ยุงหลาย เตรียมพร้อมเก็บหมากไม้อีก 2 เดือน ประมาณจ้ะ ประมาณนั้น ป่าบลูเบอร์รี่ โอ้ย แม่นเบิดเด้นี่พี่น้อง เหลียว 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 เหลียวแม่นต้นมันเบิดเด้นี่พี่น้อง ป๊าด ดกพร้อมนะ <laughs> ออนซอนคักตัว ป๊าด อีพ่ออีแม่ กำกึกซึกอยู่ อันนี้มันยังทันได้เห็น ป๊าด ปื๊ด อีพ่ออีแม่ ป๊าด อันนี้ให้ นี่มันเป็นจั่งซี้ซื่อๆเด้จ้ะ มันยังทันได้ ถ้ามันสุกแล้วนี่สิเห็นชัดเลย อันนี้ยังทันได้เห็นชัดเด้นี่จ้ะพี่น้อง ยังเห็นบ่ชัดเลยนี่จ้ะ พุ้นน่ะ ป๊าด มันเป็นพื้นไปเบิดเลยตอนนี้ไหม มันเป็นป่าไปเบิดเลยจ้ะ ถ้ามันสุกนี่ มันสิเห็นดำกึกซึกเลยล่ะจ้ะ เบิ่งทรงนี่คือแบบว่า ว้าย ตาออนซอนละ แต่เฮาเหลียวเบิ่งแค่ไอ้หมากไอ้นี่มันซื่อๆนี่ มันก็กำกึกซึกแล้วนี่ จุนี่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ บ่แม่นเว้าพะโล้เด้อ <laughs> บ่แม่นเว้าพะโล้พี่น้อง ดกอีหลี ป๊าด ตาย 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 สิมีคนมาพ้ออยู่เด้นี่ ป่านี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ถอย ถอย ถอยมาเบิ่ง ถ้าสมมุติมันเป็นหมากสุก หมากสุกนี่มันสิดำกึกซึกเลยพี่น้อง สิดำกึกซึกเลย เดี๋ยว โอ้ หนูก็ถ่ายบ่ให้เห็นเนาะ เห็นบ่ชัดปานใด คักอีหลียังวะ <laughs> โอ้ย ไปเบิ่งอีกจุหนึ่ง เป็นบ้าถ่ายวิดีโอเด้อพี่น้อง เป็นบ้าอีหลี อยากให้เห็นว่ามันหยังดอก อยากให้พี่น้องเฮาเห็นนำ เบิ่งว่ามันดกขนาดใด นั่นล่ะจ้ะ โลบ่งามนี่ว่ะ หามันสุกมันคือสิกำกึกซึกอยู่พี่น้อง Jag kommer.
ให้ปาดคักๆจักเที่ยนะพี่น้องเอ้ย อันนี้มันค่ะ มันตาย ยังล่ะนกยูง หนักน้ำพี่น้อง โอ้ย เมื่อย สำรวจป่า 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 โอ้ย ปวดขาละ ย่างไป แม่นเบิดเด้นี่พี่น้อง ป่านี่ แม่นเบิดเด้นี่ แม่นเบิดเด้ ไอ้ต้นเตี้ยๆ เขียวๆ นี่ แม่นไปเบิดพี่น้องเอ้ย นะ ป๊าด นี่ปาดคักๆ โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งเอาซะ เบิ่งเอา เบิ่งเอา โอ้ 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 ฟ้าวย่างก่อน แบตข่อยสิเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> คาแต่ถ่ายรูปไอ้ออนซอน ไอ้ออนซอนไอ้บักแบหลาย โอ้ย ตาย โอ้ย จุนี่ก็ได้เนาะบาดนี้ โอ้ย เบิ่งปากเลยล่ะ เห็นเอ็ม โอ้ หยุด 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 ปากแหล่พี่น้อง มันหนาวหลาย โอ้ย ความป่าความดง ปาด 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 อย่าฟ้าว โอ้ย ผีบ้าเอ้ย โอ้ย อยาก แบตสิเบิดแล้วพี่น้อง หาส่ำนี้ก่อนจ้ะ โอ้ย ยุงพี่น้อง ยุงกระดักกระดอ โอ้ย ตาย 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 โอ้ย นางเอก นางเอก เป็น ยามนั้นมันคือสิเป็นกำไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ อีกำกึกซึกไปเลยเนาะ นี่ โอ้ย จุเดียวนี่ก็เอาบ่เบิดตัวนี่ อีบึง พูดแล้ว เงืดเลย ได้เวลาเมียบ้านละจ้ะ <laughs> 3 ทุ่มกว่าแล้ว กลับบ้านกันจ้ะบาดนี้ โอ้บ่ไหว <laughs> เอาแค่นี้ก่อนมื้อนี้ หนาวหนาวหนาว <laughs> หิวข้าวจ้ะ